Give me all your love. Give me all your love.
กราบสวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านอาคม Channel นะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการ์ดเวอร์ชันมินินะครับเวอร์ชันมินิก็คือแบบมาเร็วไปเร็วนะครับ ก็เป็นการดูดวงแบบการเลือกการ์ดสี่กองเนาะ channel ของเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้สี่กองนะครับ แล้ว กองที่เราเลือกเนี่ยมันก็จะเป็นกองที่เป็นดวงชะตาของเรานะครับ ก็ channel ของเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับใครที่มีคอนเทนต์มีมีอะไรอยากให้ทำก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับบางอันเราทำได้แต่บางอันเราทำไม่ได้นะครับอย่างเช่นการ spoil หนังอะไรเงี้ยเราทำไม่ได้ถ้าใครอยากชวนคุยเรื่องอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เอาไว้ก็ได้นะครับอ่ะผมขอเวลาสับไพ่แป๊บหนึ่งครับผม
Got alright 三へ差し込む光、あの日誓った言葉。
เอาละครับผมตอนนี้ผมได้ทำการแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมดสี่กองเรียบร้อยแล้วนะครับกับ topic ที่ว่าเขาจะติดต่อมาไหมพวกเราจะมาทำสมาธิพร้อมกันนะครับนั่งตัวตรงๆนะครับวิธีนั่งตัวตรงๆก็คือยืดมือทั้งสองข้างชี้ไปบนฟ้านะครับผ่านหัวไปนะครับ แล้วก็ เหยียดตัวเอาไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็เอามือลงมาโดยที่ตัวไม่ขยับนะครับก็จะเป็นวิธีการนั่งตัวตรงๆนะครับหายใจเข้าลึกๆอาจจะหลับตาก็ได้นะครับจินตภาพนึกถึงหน้าเขานะครับแล้วก็ถามนะครับเขาจะติดต่อมาไหม ทำสมาธิพร้อมกันเริ่มได้ครับ ครับผมผมหวังว่าเพื่อนๆจะทำสมาธิเรียบร้อยแล้วนะครับลืมตาขึ้นมาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่โดนใจดึงดูดสายตาที่สุดนะครับกองไหนก็กองนั้นเลยนะครับแล้วเลือกเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่พร้อมกด pause ไปก่อนนะครับทำแบบเดิมนะครับวนซ้ำไปนะครับใครที่พร้อมแล้วค่อยกด play นะครับอ่ะสำหรับคนที่พร้อมแล้วผมจะตั้งชื่อกองการ์ดนะครับ กองที่หนึ่งกองเบี้ยครับ กองที่สองกองเรือนะครับกองที่สามบิชอปและกองที่สี่กองม้านะครับเพื่อนๆก็สามารถกดที่ time stamp แล้วก็รับฟังคำทำนายกันได้เลยครับผม กราบสวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับผมกองที่หนึ่งเป็นกองเบี้ยของเรานะครับอ่ะเราอยู่กันใน topic ที่ว่าเขาจะติดต่อมาใหม่นะครับ คุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์จะรับหน้าที่แปลไพ่ตลอดคลิปนี้เช่นเคยนะครับ สำหรับชาวกองที่หนึ่ง topic ของเราก็คือเขาจะติดต่อมาไหมนะครับ Judgment สองถ้วย สองดาบหกถ้วย <laughs> ใครใครที่ดูไพ่ออกนี่คือแบบไม่ต้องลังเลเลยครับ <laughs> ชัดเจนมากติดต่อกลับมาแน่นอน <laughs> เขาจะติดต่อกลับมาแน่นอนนะครับผมมันมีไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกถึง การเขาเรียกว่าอะไรคำพิพากษาอะไรเงี้ยเหมือนเส้นทางลิขิตอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าแปลเป็นอารมณ์เป็นความคุกรุ่นเป็นการตัดสินใจของเขาคือตอนนี้เขาตัดสินใจอยู่นะครับตัดสินใจแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะตัดสินใจเป็นทางที่ดีนะครับ แล้วก็ยังมีสองถ้วยสองดาบนะครับก็บ่งบอกถึงเอ่อสองถ้วยก่อนละกันนะครับสองถ้วยนี้หมายถึงการพูดคุย communication ชัดเจนมากเลยนะครับเป็นการพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันนะครับเอาเอาน้ำของทั้งสองถ้วยมารวมกันนะครับเอ่อผู้ชายกับผู้หญิงไม่รู้เป็นผู้ชายผู้หญิงกันทั้งคู่เนี่ยในภาพนี้ก็กระซิบกระซาบกันใหญ่เลยนะครับ น่าจะชนกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนสองดาบสองดาบนี้ก็คือมีการแลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนเอ่อเขาเรียกว่าอะไร การเอ่อการพูดคุยกันการติดต่อสื่อสารนะครับความเท่าเทียมกันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าในรูปนี้ก็จะดูน่ากลัวนิดนึง เพราะความหมายมันลบนะครับนี่ก็เลยซัดกันนะครับสองคนนี้นะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับก็คือการติดต่อกลับมานั่นแหละนะครับเพราะว่าไพ่ส่วนใหญ่ ที่ที่ปรากฏขึ้นเนี่ยเป็นไพ่ในเชิงบวกนะครับ ไม่ต้องตกใจนะแล้วก็ใบสรุปคือหกถ้วยนะครับหกถ้วยเนี่ยมันเป็น concept ของการ return เลยอะ เรียกได้ว่า return ย้อนกลับมานะครับกลับมาพูดคุยพบปะสื่อสารกันนะครับดังนั้นเอ่อ ไม่ว่าจะอ่านจากไพ่ไหนนะครับ ก็มีการติดต่อสื่อสารนะครับอ๋อสองดาบเนี่ย ตำราบางเล่มเขาเขียนเอาไว้ว่ามันหมายถึงการแบบ เอ่อการสื่อสารระยะไกลอ่ะโทรโทรศัพท์อะไรเงี้ย telephone นะครับ นะดังนั้น สี่ใบเนี่ยคือความหมายคือแบบชัดเจนมากนะครับ คือชัดเจนมากอ่ะสงสารกองอื่นเลยเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเหลือไพ่ให้กองอื่นไหมนะครับ ดูดิเนี่ยกองนี้เหมาหมดนะครับอ่ะตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ครับผมขอสี่ใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับดูซิว่าทำอะไรอยู่นะคนที่ จะติดต่อมาไหมเนี่ยนะครับ อ่ะมีเจ็ดถ้วยครับผม มีหกถ้วย อ้าว เนี่ย energy คือชัดเจนมากนะครับ เชื่อไหมว่ามีซ้ำกับอันนี้แปดถ้วยนะขอประทานอภัยนะครับแปดถ้วยนี่หมายถึงอะไรที่แบบมันห่างไกลอ่ะคุณกับเขาคงแบบอยู่ห่างกันหรือไม่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะครับอาจจะอีกคนทำงานเช้าอีกคนทำงานกลางคืนนะครับ หกถ้วยนะครับ Judgment แล้วก็เอ่อราชาดาบนะครับ หกถ้วยก็ยังยังมาปรากฏอีกแล้วนะครับก็คือ ก็เหมือนกับต้องการจะติดต่อกลับมาเรื่อยๆนี่แหละแม้ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนหรือว่าจะเอ่อเช้ากลางคืนอะไรเงี้ยเวลามันห่างไกลกัน เอ่อบางคนอาจจะทำงานช่วงกะกลางวันอีกคนทำงานกะกลางคืนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องมีการ take note ทิ้งโน้ตกันบ้างนะคุณดูนกตัวนี้นะเห็นไหม มันเขียนอะไรอยู่ในกระดาษอะไรเงี้ยนะครับต่อให้คุณอยู่บ้านเดียวกันนะครับเขาก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไพ่แปดถ้วยมันฟ้องว่าแบบอยู่ห่างกันนะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ที่เลือกกองนี้ก็มักจะอยู่ห่างกันนะครับ แล้วก็ยังมี Judgment อีกนะครับ Judgment ก็ซ้ำกับ Judgment นะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็สรุปคือราชาดาบนะครับอาจจะมี มีปากมีเสียงกันบ้างเล็กน้อยแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าไพ่ ไพ่โดยรวมอะปรากฏออกมาเป็นไพ่ที่ดีนะครับ ดังนั้นคุณกับเขาก็คือถ้าเกิดว่ามีเรื่องทะเลาะมีเรื่องอะไรก็จะสื่อสารกันอย่างเข้าใจนะครับมันเป็นความรักที่เหนียวแน่นและเป็นความรักที่มั่นคงนะถ้าเกิดว่าใครที่ถามถึงเรื่องคนรักนี่ยิ่งมั่นใจว่ามั่นคงนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้ติดต่อคนคนนี้แล้วเนี่ยคือเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาซ้ำๆนะครับอาจจะมีการพูดคุยกันนะครับคือ คำว่า return เนี่ยปรากฏออกมาชัดเจนมากคือความหมายของไพ่หกถ้วยนะครับอีกหนึ่งหนึ่งในความหมายของเขาก็คือ return นะครับ ก็คืออาจจะมีการแบบห่างหายกันไปนะครับหายไปกัน แต่ถามว่าเขาไปทำอะไรคือตอนนี้เหมือนเขา เขามีเหตุจำเป็นให้ต้องคิดอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่า ไพ่ยังไม่ได้บอกไม่ได้บอกตรงๆนะว่าเขาหายไปทำอะไรนะครับ พี่เข้มก็แปลออกนอกลู่นอกทางเนาะแต่ว่าไพ่จะบอกถึง energy ชัดเจนว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมานะครับ ตอนนี้เขาอาจจะไปทำอะไรตามพรหมลิขิตของเขานะครับ เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเอ่อ judgment อะพรหมลิขิตของเขาคงขีดให้เขาทำทางนี้นะครับอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ศาสนาหรือว่าต่างโลกอะไรแบบนี้นะครับต่างโลกต่างวัฒนธรรมนะครับ อาจจะติดงานศพหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ judgment มันก็มีโลงศพอยู่ในนั้นนะครับแต่ว่ามันสรุปท้ายด้วยราชาดาบนะครับคือเขาเป็นคนมั่นคงนะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างมั่นคงนะครับแต่ว่าจะดุดุนิดนึงเนาะเพราะมันคือราชาดาบนะครับ โอเคครับผมกองที่หนึ่งนี่หวานมากจนผมเป็นห่วงกองอื่นนะครับกองเบี้ยที่ ที่ความรักนี้ไม่เบี้ยเลยนะครับ โอเคครับผมรักนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่คุณลิขิตผมหวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆชาวกองหนึ่งที่ท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับผม กราบสวัสดีด้วยครับชาวกองสองกองเรือของเรานะครับคุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์จะรับหน้าที่แปลไพ่ตลอดคลิปนี้อีกเช่นเคยนะครับ Pick a Card mini กับ topic ที่ว่าเขาจะติดต่อมาใหม่นะครับ ดาบนะครับดูบุคลิกภาพของเขาเป็นคนแบบผมมองจากไพ่นะเป็นคนหัวแข็งนะครับเนื่องจาก The World นะครับเขาผ่านประสบการณ์อะไรมามากมาย นะครับมี มีความคิดที่เป็นของตัวเองมีอิสระที่เป็นของตัวเองเขาจะเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะครับดังนั้นคนนี้เนี่ย เอ่อถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาใหม่นะครับอืม เขาก็จะติดต่อกลับมานะครับเพราะว่าไพ่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ออกมาในทางที่ดีนะครับแต่แต่เวลาที่เขาติดต่อกลับมาคุณอาจจะตกใจนิดนึงเพราะเรื่องที่เขาติดต่อกลับมา ใจของคุณนะอาจจะคิดว่า ถ้าจะคุถ้าจะพูดอย่างเงี้ยถ้าจะคุยเรื่องเนี้ยอย่าคุยเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับบางที เอ่อใจเย็นนิดนึงนะเพราะฝั่งนู้นเขาใจร้อนเขาเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอแต่ถามว่า topic เลยนะจำไว้ให้ดีนะเขาจะติดต่อมาใหม่เขาจะติดต่อกลับมานะครับแต่ผมกลัวไพ่ Tower เนาะแล้วก็ห้าดาบนะครับแต่ถามว่าแบบ ไอ้เรื่องระหว่างเราที่มันผูกมัดกันไว้อะมันมันยังมีเรื่องดีๆของกันและกันอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมขานชื่อไพ่ไปหรือยังนะคือมันมี The World แล้วก็สองไม้นะครับแม้ว่าเริ่มต้นจะเป็นห้าดาบนะครับตัวเขาจะเป็นคนที่แบบหัวแข็งนิดนึง แต่ว่าเขาอะเหมือนส่องเพื่อนๆอยู่นะครับมีการส่องมีการอยากติดต่อสื่อสารนะ แต่เขา คุณต้องเข้าใจว่านี่คือบุคลิกที่แบบ นี่นี่คือเขาอะคือเปิดออกมาเนี่ยเฮ้ยมันเขาเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ แม้ว่าจะไม่หวานเท่าไหร่แต่อย่างน้อยเขาก็ติดต่อกลับมานะ <laughs> ควรดีใจใช่ไหม เอาหน้าอย่างน้อยก็มี The World นะเขาอาจเขาอาจจะยุ่งๆกับอะไรที่เขาต้องทำมี activity มีงานมีอะไรต้องสอดส่องนะครับแล้วก็เออเหมือนเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่เดี๋ยวผมขอดูนะครับเปิดต่ออีกนิดนึงว่า เขาหายไปเนี่ยตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ขอสี่ใบครับผมหนึ่ง สองสาม สี่อ่ะ โอเคครับผมใบที่หนึ่งครับ หนึ่งไม้เท้าคงเกี่ยวข้องกับงานใหม่โครงการใหม่ๆนะครับห้าเหรียญ จนอ่ะช่วงนี้เขาจนอ่ะเหมือนต้องทำงานใหม่อ่ะเป็นเพราะว่าพิษเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยหรือเปล่า อ่ะ ลงท้ายด้วยเดอะสตาร์ กับสองดาบนะครับ คือเขาอ่ะ ผมเท่าที่มองอ่ะสถานการณ์ของเขาอ่ะเลวร้ายไม่ต่างกับเรานะครับแล้วก็คนนี้เป็นคนที่โฟกัสเรื่องงานเวลาที่เขาได้อะไรใหม่ๆแล้วเขาจะทำสิ่งนั้นอยู่แบบตลอดเวลานะครับและเขากลัวมากคนนี้ คนนี้เขาอาจจะพูดกับเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าแม่นหรือเปล่านะแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาอาจจะพูดในใจหรืออาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาอะนะแต่มันจะมีคำพูดนี้คือ เพราะความจนมันน่ากลัวนะครับ <laughs> เขากลัวจนมากเลย เราจะเห็นว่าห้าเหรียญนี่คือเป็นเป็นเป็นอุปสรรคเป็นปัญหากับเขานะครับแต่เขาเองก็อยากได้ที่พึ่ง อยากได้ใครสักคนหนึ่งที่อยู่ด้วยแล้วไม่ร้อนอ่ะ บางครั้งอาจจะอยากหาที่ระบายอ่ะเวลากลับมานี่ก็เหวี่ยงน่าดูเลยนะครับ เตรียมรับอารมณ์นะครับ เตรียมรับพายุเตรียมรับมรสุมนะครับถ้าเกิดว่าเขาเขาจะติดต่อกลับมาแต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบเรารู้สึกว่ามันไม่โอมันไม่ใช่ เราก็ไม่ต้องทนแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเขายังรักและยังเป็นคนสำคัญอยู่ นิดๆหน่อยๆก็หยวนๆแต่จริงๆไม่นิดหน่อย <laughs> ระดับ Tower สำหรับผมนี่ไม่นิดหน่อยนะครับก็ก็วาจาผรุสวาทพอสมควรนะครับคนหัวแข็งคนนี้นะครับอะไรที่ไม่ได้อย่างใจเขาก็จะแบบ วีนนิดนึงนะครับตัวแม่นะครับ ตัวพ่อตัวแม่นะคนนี้นะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะว่ายอมหักไม่ยอมงอนะครับ เดี๋ยว เตะเลย <laughs> ดังนั้นนะวิธีแก้ของคุณคือคุณคอยมองดูความเป็นไปของเขาอะแต่มองดูห่างๆนะไม่ใช่มองแล้วก็เข้าไปแบบไปหยิบไปยื่นเอามือไปจับอะไรอย่างนี้นะวีนเลยนะคนนี้เหวี่ยงเลยนะ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมองด้วยความใจเย็นมีเอ่อมีเมตตานะครับเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นได้ดีนะครับมีกรุณานะครับ เอ่อกรุณาคือหยิบยื่นความช่วยเหลือนะครับมีมุทิตาคือยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีนะครับแล้วก็ท้ายจุดแล้วก็มีอุเบกขานะครับเขาไม่ได้อย่างใจเราแล้วก็ นั่นคือดวงของเขาเป็นกำลังใจให้แต่ว่าเขาไม่จำเป็นต้องเดินทางเราแต่เราส่งใจให้เขานะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะอยู่กับคนนี้เนี่ยต้องมีเจริญพรหมวิหารสี่นะครับ น่าโมโหบางทีโมโหแทนเลยนะครับขอบคุณสำหรับชาวกองที่สองนะครับกองเรือนะครับไปเจอกันท้ายคลิปนะครับผมหวังว่าจะได้คุยกับเพื่อนๆท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ กราบสวัสดีด้วยครับผมสำหรับชาวกองที่สามนะครับเป็นกองบิชอปของเรานะครับคุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์จะรับหน้าที่แปลไพ่ตลอดคลิปนี้นะครับผม Channel เอ่อ Channel เข้มมาริวัฒน์เออ Channel บ้านอาคมสิ <laughs> เอ่อเขาจะติดต่อมาไหม เป็น topic ของเราในวันนี้นะครับ โอ้เหมือนแบบเหมือนไปไกลนะคนนี้ มี Queen of Swords นะครับแปดถ้วย อัศวินถือไม้แล้วก็เด็กถือไม้นะครับผมขานชื่อไพ่เรียบร้อยแล้วอ่ะ เอ่อราชินีถือถ้วยอ่ะคนนี้เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะ เออเพราะงั้นคนนี้ดูก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยยอมคนเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบมั่นคงในตรรกะและเหตุผลของตัวเองดังนั้นอะไรที่ตัวเองเลือกแล้วเนี่ยตัวเองจะมุ่งหน้าไปทำสิ่งนั้นนะครับ ทีนี้เอ่อมันมีแปดถ้วย เหมือนคนนี้กับคุณอะห่างกันไปสักระยะหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ห่างไกลหรือถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้กันอะคุณอาจจะค่อนข้างห่างเหินมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจะต้องแบบขึ้นรถขึ้นเรือหรือหนักสุดคือขึ้นเครื่องบินนะครับไปเจอกันนะครับ มันก็ลำบากนิดนึงนะครับแต่ถามว่าเขาจะติดต่อมาไหมเขาพยายามหาทางติดต่อกลับมานะ อันนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือเขาพยายามหาทางติดต่อกลับมาแต่ คุณต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะมันยังไม่ใช่ช่วงนี้นะครับ มันยังไม่ใช่ช่วงนี้เลย นะครับมันมีไพ่แปดถ้วยคือแบบ มันมันคงไกลมากอะคือเขาแบบไปไกลแล้วอะ <laughs> ดังนั้นคุณต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าอยากรอนะในวงเล็บว่าถ้าคุณต้องการนะครับ ก็จะเป็นคนประมาณนี้เพราะคนนี้เขาดูแล้วแบบ อันนี้เท่าที่ผมดูจากตรงนี้นะ เขาเป็นคนที่ เวลาที่ทำงานนะคือเขาเหมือนโฟกัสเรื่องงานอะ ต่อให้เขาเป็นผู้หญิงเขาจะใช้เขาจะใช้ตรรกะสมองซีกซ้ายทำงานมากกว่า จะเป็นผู้หญิงที่ดูแบบ ดูลุยงาน จะไม่ยอมนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชาย เขาก็อาจจะเป็นผู้ชายที่ เรียกได้ว่าไงอะไม่ถึงกับลุยงานมากเกินไป แต่แต่ก็คือเขายังเขายังดูเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่างานมากกว่าครอบครัวอยู่ดีอะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเงินนั้นก็คือไหลมาหาครอบครัวนะในวงเล็บว่าถ้าคุณเป็นครอบครัวเดียวกับเขานะ เออดังนั้นก็ มันมี คำว่าระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหนักมากเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าณเวลานี้เขาทำอะไรอยู่ครับผม เนี่ยหายไปตอนนี้ทำอะไรอยู่นะแต่เรามี keyword แล้วนะว่าเขาห่างไกลนะครับห่างไกลไปเยอะเลยนะครับ โอ้ ก็ยังจะออกแปดถ้วยนะครับเนี่ยใบซ้ำนะครับ แปดถ้วย Hierophant สี่ไม้อ่ะแล้วก็สิบเหรียญนะครับค่อนข้างจะยืนยันกับคำทำนาย ของบุคลิกภาพของราชินีดาบนะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยสิบเหรียญนะครับคือเขาพยายามหาตังค์อย่างมากช่วงนี้เป็นช่วงลำบากนะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยเหมือนเพื่อครอบครัวนะครับยังมีสี่ไม้นะครับยังมีเอ่อ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ Hierophant นะครับคือเขาเป็นคนที่ยัง ยังนึกถึงศีลธรรมยังนึกถึงอะไรอันดีงามนะครับดังนั้นก็ พยายาม คือเขาจะไม่ค่อยวอกแวกเท่าไหร่หรอกเท่าที่ผมดูจากหน้าไพ่นะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีความห่างไกลเกิดขึ้นนะครับถามว่า อีกไกลไหมอีกนานไหมเนี่ยผมมองว่าเขาจะติดต่อกลับมาแต่ ไม่ใช่ช่วงนี้นะดังนั้นก็เรียกว่าไงดีใจด้วยที่เขาจะติดต่อกลับมาแต่เสียใจด้วยที่ยังไม่ใช่ช่วงนี้เพราะตอนนี้เขาจะเน้นหนักในเรื่องงานเพราะเขาพยายามอยากสร้างอนาคตอยากมีอะไรที่มั่นคงนะครับ Hierophant นี่เป็นไพ่ที่แบบ ไพ่นักบวชอ่ะคุณต้องเข้าใจความว่านักบวชปะมันมันเป็นความมั่นคงนะครับมันอาจจะ ไม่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 เก่งทางโลกนักเท่าไหร่นะครับคนนี้อาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนักปรัชญาอะไรพวกนี้นะครับเป็นครูบาอาจารย์เป็น เอ่อเป็นอะไรได้บ้างอะ Hierophant เป็นจะไม่บอกไม่อยากจะบอกว่าเป็นพระเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะดูจะดูจะยากนะเป็นพระนี่ก็เอ่อจะให้เขาติดต่อกลับมานี่ก็กระไรอยู่นะครับ <laughs> เออแต่อาจจะแบบเขาอาจจะโฟกัสเรื่องเรื่องจิตวิญญาณเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ย calling เขากำลังมาไงช่วงเนี้ย calling แบบ ต้องทำงานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ มันมีในใจของเขาอยู่ว่าเขาเขาต้องทำงานอะไรสักหน่อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยมีไพ่ Hierophant ปรากฏขึ้นมานะครับเออสิบเหรียญปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังดีนะที่มีสี่ไม้เท้านะครับ เพราะเขาเป็นคนมั่นคงนะครับ ก็เรียกได้ว่าเขาจะติดต่อกลับมานะครับ หัวใจเขาอยู่ที่ใครเขาก็อยู่คนนั้นระยะเวลานานๆแหละ โอเคครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวกองที่สามนะครับ หวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆท้ายคลิปครับ สวัสดีด้วยครับผม กราบสวัสดีด้วยครับผมสำหรับชาวกองที่สี่กองม้าของเรานะครับ คุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มบริวัฒน์ในช anel บ้านอาคมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะอยู่กันใน topic ที่ว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะครับ Temperance สี่ไม้เท้าเด็กเหรียญ อ่าแล้วก็มีหกเหรียญนะครับ เอ๊ะทำไมทุกคนดูดวงดีกันจัง มันมีไพ่ Temperance นะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่อาจจะมีการย้ายงานยักย้ายถิ่นฐานสถานที่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ เท่าที่ดูเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องเอ็นดูกับครอบครัวนะครับ เวลาที่เขามีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอ็นดูนะครับ เขาจะ เอ่อ <coughs> ให้ความสำคัญกับคนที่เป็นครอบครัวเขาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเขามีลูกแล้ว เขาจะให้ความสำคัญกับลูกของเขามากเลย ปัจจัยที่เขาจะติดต่อไปหาใครนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ลูกของเขานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีลูกของเขาอยู่หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะติดต่อหาเราอะไรเงี้ยนะครับ ในกรณีนี้คือหมายถึงเอ่อในเชิงที่ว่า ลูกที่มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปแบบไปสร้างเพิ่มไปอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีลูกเรายังโสดกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเขาอาจจะ เอ่อ คุยกับคนในครอบครัวเขา เช่นอาจจะเป็นพ่อแม่หรือคนในบ้านเขาอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่เขาต้องดีลกับปัญหาในบ้านบางอย่างนะครับ แล้วก็เอ่อมันจบท้ายด้วยเด็กเหรียญแล้วก็หกเหรียญนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เหมือนเขาดู ถามว่าแบบเขาจะติดต่อมาไหมเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากบุคลิกภาพของเขาอ่ะเขาจะติดต่อมาหาเรา แต่ว่า มัน มันหกเหรียญน่ะ ผมกำลังมองมองว่า เขาอยากจะเป็นฝ่ายได้รับการติดต่อไปจากเราบ้างหรือเปล่านะครับ คือคนที่หายไปอ่ะใช่เราหรือเปล่า ใช่เราไหมที่เราต้องติดต่อกลับไปหาเขาก่อนนะครับ เราเฟดตัวออกมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าเราเคยแบบ เหมือนลองใจอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเล่นตัวกับเขานะครับ สักพักหนึ่งก็หายไปเลยครับ เนื่องด้วยความที่ว่างงว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆหายไปอะไรแบบนี้ คนนี้ก็จะแบบ งงๆนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบปรับตัว พอเวลาที่เขาเห็นอะไรที่แบบ อ้าวมันดูแล้วแบบโกรธเราหรือเปล่านะ แล้วเราต้องปรับตัวยังไงนะ คือเขาก็ เขาก็หายไปปรับตัวของเขาเลยครับ ไม่ใช่ปรับตัวเข้าหาเรานะ แต่คือเขาปรับตัวเข้ากับโลกใบนี้นะครับ เป็นคนที่แบบ self development พัฒนาตัวเองเรื่อยๆอ่ะ เท่าที่ดูแล้วอ่ะนะครับ ดังนั้น อืม เหมือนเขาเป็นผู้ขอนะครับ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย เขา เขาจะรอเราติดต่อไปหาเขานะครับ แต่ว่าถ้าทิ้งระยะสักระยะหนึ่งแล้วเขารู้สึกว่าทนไม่ไหวเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเองนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับ ขอสี่ใบนะ หนึ่ง สอง สาม และสี่โอเค ไปที่หนึ่งห้าเหรียญครับผมอ้าวห้าเหรียญเหรอ The Sun ครับผม โอ้ ออกบ่อยมากเลยอ่ะ การ์ด การ์ดแถวล่างนี้แบบออกซ้ำๆกันนะครับ อ่ามีห้าเหรียญ The Sun Judgment นะครับ แล้วก็หนึ่งไม้เท้านะครับ อันเนี้ยผมรู้สึกเหมือนกับแบบ เขา เหมือนเขา เขายากจนอยู่หรือเปล่า เขาดูมีความขาดแคลนนะ อาจจะเป็นคนที่แบบโหยหาความรักความเมตตานะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนประเภทที่ เอ่อหาเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบจนหนัก เป็นช่วงที่เขาต้องคิดเรื่องการงาน โดยเฉพาะเรื่องการเงินนี่หนักเลย งานไม่งานไม่รู้แหละ แต่ว่างานมันเป็นวิธีทำเงิน เขาก็จะคิดแต่เงินเงินเงินอะไรแบบนี้นะครับ เพราะช่วงนี้ ให้มันฟ้องว่าเขาจนน่ะ ถังแตกป่ะ ได้ข่าวนะครับ จากเดิมเนี่ยมันเคยมีเขาก็รู้สึกว่าแบบ อึดอัดน่ะ แต่ถามว่าแบบ ดวงเขาจะดีขึ้นไหม เออ ถ้าเกิดว่าใครเป็นเป็นห่วงเขานะครับ ว่าดวงเขาจะดีขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวดวงเขาจะดีขึ้น เพราะคนนี้เป็นคนที่เก่งนะครับ มันยังมีไพ่ The Sun แล้วก็มีไพ่เอ่อ Judgment นะครับ เดี๋ยวเขาก็ทำงานทำอะไร ปรับตัวกับกับสภาพแวดล้อมได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนนี้เป็นคนที่ปรับตัวเก่งครับ สังคมว่าไงก็ว่าอย่างนั้นนะครับ คือถ้าโลกนี้พัฒนาไปทางไหนเขาก็จะพัฒนาไปตามนั้นนะครับ คือเขาไม่กลัวกับอะไรที่จะมาในอนาคตนะครับ บุคลิกภาพของเขาคือ Temperance เลยอ่ะ ก็ ไม่น่าเป็นห่วงเขานะน่าเป็นห่วงเรามากกว่านะครับ ตัวเรานะมีงานมีการอะไรหรือยัง อันนี้คือไพ่ไม่ได้บอกนะพี่เข้มถามแซวเฉยๆนะแม่อย่าเพิ่งโกรธพี่เข้มนะ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็ผมคิดว่าเขาจะติดต่อกลับมานะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย จนอยู่ บางทีอาจจะไม่มีตังค์แม้กระแม้กระทั่งโทรศัพท์โอ้โหน่าสงสารมากเลย ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็บางทีก็โทรไปหาเขาดูนะครับ ถ้ามีโอกาสเขาก็ไม่อยากทิ้งไปหรอกนะครับ ดูยังมี passion อยู่ ดูยังยังตึงยังรักยังอะไรอยู่นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ แต่ว่ามันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เราต้องห่างกัน โอเคครับผมสำหรับชาวกองที่สี่กองม้าของเรานะครับ หวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆท้ายคลิป สวัสดีด้วยครับผม สวัสดีท้ายคลิปสำหรับชาวใต้กองเพื่อนๆทุกคนนะครับผม อันนี้ไพ่ใต้กองของเราเนี่ยจะเป็น The Emperor นะครับ บ่งบอกว่า เท่าที่รู้เนี่ยคือคนที่เราถามหาส่วนมากแล้วดวงโดยรวมของ คนที่เข้ามาดู channel ของเรานะครับ มักจะต้องดีลอยู่กับคู่ที่ ไกล นะครับไกลห่างไกลนะครับ การติดต่อสื่อสารก็ควรจะต้องเป็นประมาณว่าแบบฮัลโหลมาอะไรแบบนี้นะครับ บางกองอะหวานมากเลยนะครับ มีอยู่กองหนึ่งนะครับ กองไหนก็ไม่รู้นะ ลองลองลองไปดู spoil เองครับ ดูคลิปนี้ซ้ำนะครับ แล้วก็บางกองอะดูจะช้ำๆนิดๆนะครับ บางกองก็มีความสุขอยู่กับครอบครัว แต่เราไม่รู้ว่าครอบครัวที่ว่านี่คือหมายถึงพ่อแม่ลูก หรือหมายถึงครอบครัวอย่างอื่นของเขานะครับ เขาก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกลับมา อาจจะติดต่อกลับมาแต่ยากนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็บางกองก็จะจะติดต่อกลับมาแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะครับบางแต่ส่วนใหญ่เนี่ยบางกองเนาะก็จะอยู่ไกลนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเป็นกองไหนนะครับ ใครที่อยากรู้ดวงชาวบ้าน <laughs> ไปไปดู spoil ได้นะย้อนกลับไปดูกองทุกกองเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก channel บ้านอาคมเอาไว้นะครับ เรายังมีอีก channel หนึ่งคือ channel เล่นเกมและไลฟ์สไตล์ของพี่เข้มนะครับ channel นั้นพี่เข้มจะหยาบคายนิดนึงนะ เพราะว่าแฟนคลับ channel นั้นนะเขาหยาบคายกับพี่เข้มอ่ะ วันนี้พี่เข้มก็เสียใจทำไมแฟนคลับช่องนั้นมันมันหยาบจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า channel เกมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เหมือน channel พวกเรานะครับ channel บ้านอาคมของเรานี่แบบทุกคนมาดูดวงนี่ทุกคนแบบ energy ทุกคนดีมากเลยทุกคนแบบ <laughs> มีมีความเป็นกันเอง มีความแบบเหมือนอยู่กับผู้หญิงมากกว่า channel นู้นเหมือนอยู่กับผู้ชายมากกว่า แล้วผู้ชายแบบบางทีมันเล่นมุก อะไรที่มันแบบหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พี่เข้มคบได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วนะครับ แต่ปกติชอบเล่นคนเดียว <laughs> โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถกดไลค์แชร์ Subscribe เอาไปแบ่งปันเพื่อนๆที่โรงเรียนที่ทำงานดูได้นะครับ อ๋อ dislike ก็ได้นะ ถ้าสมมุติว่าแบบไม่แม่นเลย หรือว่ามันแม่นแต่ว่ารู้สึกโมโหพี่เข้มที่แบบพูดอะไรแรงไปเงี้ย dislike เอาไว้ได้นะครับ พี่เข้มก็จะยอมรับในทุกการกระทำที่ตัวเองได้ทำลงไปครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถกดอ่ะพูดซ้ำ <laughs> ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะแชร์ มีประสบการณ์ที่อยากจะระบาย เชิญเขียนเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ เราจะกดไลค์ให้กันและกันเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอส่งใจให้ทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความรักที่ประดังประเดเข้ามานะ สวยหล่อขึ้นทุกวันทุกคืนนะ ยิ่งแก่ยิ่งมีเสน่ห์อ่าบางคนนี่แบบคิดมากนะ ฉันน่ะเป็นแม่ม่ายลูกติดอะไรอย่างเงี้ย กังวลว่าแบบหาความรักไม่ได้ พี่เข้มขออวยพรไว้ตรงนี้เลยนะว่าต่อให้คุณเป็นแม่ม่ายหรืออะไรเงี้ย คุณมีเสน่ห์ในแบบของคุณนะครับ คุณมีความรับผิดชอบตรงนั้นก็คือการรักลูกอะไรอย่างเงี้ย คือคนคุณลองคิดดู คนส่วนใหญ่ที่เขาจะเลือกใครสักคนเป็นแฟน เขาก็ต้องเลือกต้นแบบที่ดีใช่ปะ เขาต้องเลือกคนที่ดูแลลูก ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าลูกติด ถ้าผู้ชายคนไหนที่กังวลว่าคุณมีลูกติด ผู้ชายคนนั้นอย่าไปเอานะครับ อันนี้ อันนี้บอกผู้หญิงไว้ ผู้ชายคนนั้นอย่าไปเอา เพราะว่าถือว่ามันไม่ได้รักเราใน ใน ใน ในหน้าที่ของเรา มันพยายามจะเบี่ยงมือของเราออกไปจากนอกหน้าที่ของเรา แต่ในขณะเดียวกันผู้ชายที่รักเรา เพราะเรา เอ่อ โอบอุ้มชีวิตชีวิตหนึ่งเอาไว้อย่างนี้นะครับ นั่นคือเสน่ห์ของคุณ นั่นคือความน่ารักของคุณนะครับ ขอให้คุณได้พบกับความรัก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะโสด หรือว่าเป็นแม่ม่ายก็ตามนะ แต่คนมีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีด้วยครับ
Give me all your love. Give me all your love.